พี่วัวและรองเท้าเป็นคูณ15จ้าอีดอก เรียบร้อยแล้ว400 Ness Oh my goodness total win ค่ะ1มาแล้วจ้าจะเจอกันคุณป้าเซเรมูนแบบนี้ PG สล็อตบอลเลยสล็อตแต่ง่ายปั่นให้ดูปั่นให้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะวันนี้ค่ะความหมานความปังสวยมั่นใจไม่กลัวมาอีกแล้วจ้ะพี่ฟาร์มอีกแล้วฟาร์ม Invaders นะคะฟาร์มอวกาศ ฟาร์มดาวเขาเรียกว่าอะไรนะมนุษย์ต่างดาวอีดอก bet 200ไปเริ่มวันนี้ทุน 16,000 17,000นะหนาๆไปเลยจังๆจุกๆแน่นแน่นเปรี้ย160มาก่อนจ้ะ ไปเลยนะหมุนเรื่อยๆนะคุณผู้ชม scatter ตัวสีเขียวแวบๆอีดอกพลั่วมาอีกแล้วอีดอกชอบมาก อีดอก สำหรับฟาร์มอีอวกาศต่างดาวนี่ชอบมากนะคะเพราะมันปังคุณผู้ชมมันชอบให้เราแบบง่ายอ่ะ มันปล่อยมาง่ายอ่ะชอบมากเนี่ยมันมีตัวช่วยอ่ะคูณ2คูณอะไร นะคะ อีดอกใครเล่นแล้วจะรู้นะ พูดไปเลย นะคะรู้ว่าความเป็นเศรษฐีมันเป็นยังไงเนี่ย เลิศ40 bet 200เนี่ยเฮ้ยยังไงวะ เอ้ยแก bet 200เนอะเฮ้ยคูณ2คูณ4ดอกเนี่ยเห็นไหมล่ะบอกว่ามีคูณ4เนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมล่ะ มาเจ้ากวางเจ้าแพะ เจ้าถังน้ำ280คูณ6อีดอก ทุบหลังไม่หยุด 1,680 อีดอกเอ้ย มา อุ้ยคูณ4กับรองเท้าบูท2คู่3คู่แล้วจ้ารองเท้าบูทขอรองเท้าบูทอีกก็ได้นะจ๊ะ โอ้160คูณ4 640อ่ะ พัวนะฮะ พรวนดินไม่หยุดแล้วตอนนี้40 บาท พัวอีกแล้ว เข้าหน่อย เห็นไหมล่ะ เข้าหน่อย โตบอีดอก80 บาทคุณผู้ชม ไปกันต่อจ้ะ scatter 2เสียดายนะพูดถึง เรียบร้อย พัว40พัว เอาอีกไหมอีกสักดอก คูณ2ไปสิคะพี่สาวรออะไรล่ะจ๊ะ80 บาทค่ะอีดอก ไปต่อนะว้าย ช็อกแล้วค่ะ Culture Shock ค่ะ free spin 8 ครั้ง scatter 3 ตัวจ้ะพี่สาวรอดูเลยยานอวกาศสีทองดูดแบบนี้ก็คูณ5แล้วจ้า ดูดแล้วปล่อยจ้ะ ปล่อยจริงอีดอกไปให้กูตุบอีดอกเสียดายคูณ5ว่ะ40 บาท เฮ้ยแรงไปปะเอาจริงได้40 บาทเนี่ย มาละคูณ5แล้ว คูณ10แล้วคุณผู้ชม 440คูณ10อีดอก 4,000 กว่าคุณผู้ชม big win จานดาวเทียมลอยมาเลย 4,400 บาท อีจอ คูณ10มาเหอะให้หนูหน่อย ให้หนูหน่อยนะจ๊ะ ให้ป้ากลับไปเป็นหนูอีกครั้ง อีดอกคูณ5ถังน้ำ ถังน้ำมาอีกเหอะ มาอีกใบเหอะได้ปะนะคะขอละ เลิศขอเลยได้งานจริงอีดอก เห็นไหมล่ะ อีดอกเอ้ย อุ้ยคูณ10ถังน้ำมาอีก เรียบร้อย ถังน้ำมาอีกหรือคูณมาก็ได้ อุ้ยมาทั้งถังน้ำมาทั้งคูณอีดอก ตาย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 แบบนี้ไม่ไหว480คูณ15เรียบร้อยแล้วจ้า big win ไปแล้ว mega win ค่ะ 7,200 บาทอีดอก เลิศ รอบเดียวคือปังเลยบอกแล้ว scatter มันเอาอยู่อยู่แล้วคุณผู้ชม เอาอะไรมาไม่อยู่ล่ะคะแหมอีดอก ปังไว้อีดอก 7,200 อ่ะ รอบนั้นปังจริงอะ total win ค่ะคุณผู้ชม 11,880 บาทวันนี้เคี้ยวหนุบหนับจุบจับเลยค่ะ คูณ2ค่ะตอนนี้มีบัวรดน้ำด้วยจ้า80คูณ2ก็160จ้า มา ฉันน่าจะเปลี่ยน bet ไหมพวกเธอว่าคุณป้าน่าจะเปลี่ยน bet ไหมคะ อีดอกถามมาว่าอุ๊ยอีนี่มันไม่ยอมเปลี่ยน bet เลย200ตลอดเลย มันเรื่องของฉันจ้ะหนู ก็ฉันอยากปังอ่ะ440คูณ4เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่ามันปัง 1,760 แบบเชิด แบบสามไม่เหมือนใครเรียบร้อย scatter 3อีกแล้วพี่สาวแบบกร้าวใจมากกร้าวใจมาก free spin ค่ะ8ครั้งอีดอกให้มันรู้กันไปว่าใครปังมั่นใจไม่กลัว รองเท้าบูทมี3คู่กับคูณ5จ้ะ80คูณ5ก็400ค่ะ คูณ5มาแล้วขอให้มีติดบ้างเข้าคู่หน่อยโอเค พี่ไก่มาแล้ว5คูณ10ว้ายไก่3กับคูณ10ค่ะ240คูณ10 2,400 บาทอยู่แล้ว เลิศ เลิศถังน้ำมาคูณมาเหอะ อุ๊ยมาแล้วค่ะถังน้ำมีทั้งหมด6ใบจ้ะ7-8ใบแล้วจ้าพี่สาวมายังไงเอ่ย คูณ5ค่ะอีดอก มาถังน้ำมาอีก เรียบร้อยต่อไปคูณนะคะขอไปเป็นคูณ โอ้โห560คูณ5จ้าปังปังไปเลยปังปังปุริเยวากาตาเบะไอโกะค่ะ 2,400 บาท 2,800 นะแหมอีดอก 2,400 และ 2,800 จ้ะ รองเท้าบูท3ค่ะบัวรดน้ำ3และคูณ5ค่ะรองเท้าบูท4อีดอกอุ๊ยรองเท้าบูทเยอะมาก2 4 6คู่แล้ว560คูณ5อีกแล้วพี่สาววากาตาเบะไอโกะหลวยสุยล่องพุ่งลายชุยอาริกาโตะ 2,800 บาท นะคะ กระต่าย160หมูอ้วนๆน่ารักปุ๊ปีปุ๊ปีนุบหนับค่ะอีดอก160เช่นกันจ้ะ สุดท้ายแล้ว free spin คูณ10และขอเข้าคู่ได้ไหมได้แล้วว้ายพี่วัว พี่วัวและรองเท้าเป็นคูณ15จ้าอีดอก เรียบร้อยแล้ว400คูณ15 my god แตก big win จ้าอีดอกทอง โอ้ยรวยสวยล่องพุ่งลายชุยอลิกาโตโอกาโยโคไซมา big win ค่ะ 6,000 บาท Oh my god Oh my goodness Oh my goodness total win ค่ะ 14,720 บาทแบบจึ้งแบบสับแบบปังไม่เหมือนใครตอนนี้ 35,000 ค่ะ นะคะมีเครดิตอยู่ 35,000 แล้วเดี๋ยวถอนรัวๆเลยวันนี้นะคะ บัวรดน้ำโอ้ยวันนี้มันปังมันหมานจริงว่ะอีดอกวันอื่นกูเป็นอย่างนี้มั้งวะ นะคะ120อีดอก กระต่ายและรถขนดินค่ะ รถขนดินเป็น3จ้ะ อุ้ยคูณ4แล้วว่าคุณผู้ชม360คูณ4จ้ะ รวมเป็น 1,440 บาทกับอีก8ครั้งสุดท้ายไป76ละ อ่ะ40และ40เห็นไหม อีดอกอีพวกมาทีไรนะกูไม่ชอบมาแล้ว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  รถตักดิน120ดูดไปคูณ2เข้าคู่ไหมไม่เลยอีดอกคุณผู้ชมวันนี้นะคะเครดิต 34,000 นะคะใครอยากเฮงอยากปังแบบคุณป้าเซร่ามูนแล้วก็กดคลิกลิงก์ด้านล่างจ้ะมีลิงก์อยู่กดเข้าไปเลยไปเล่นด้วยกัน แล้วเอามาแชร์กันดูว่ามันเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้อาจจะต้องลาไปก่อนจะเจอกันคลิปหน้าฝากไว้ด้วยค่ะ PG สล็อตวอลเล็ตสล็อตง่ายสวัสดีจ้า